Good morning โอ้พบกับสาวๆเชียงตุง4คนเลยใครบ้างเอ่ยนี่หายไปนานเลย <laughs> สวัสดีก้างเลย
สวัสดีค่ะ
น้องหอม
หนูเปรี้ยว
น้องมะแก้วนี่สองคนนี่หายหัวนานเลยนะคะเดี๋ยว
เฮ้ยเราไม่ได้หายหัวนะ
<laughs>
เราก็อยู่บ้าน
ค่ะตอนนี้ก็คือแบบ นี่ทุกคนสี่สาวมาอยู่จุดไหนแบบวิวสวยมากดูข้างหลังสิวิวสวยมากเลยนะคะ แต่ว่ามาดูทางนี้มันมีป้ายบอกนะคะนี่ ว้าว <laughs> ตั้งหัวตั้งหางมันจะอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ย
ตั้งหัวตั้งหาง
ใจตรงสุคินตาคือสุคินตาสุคินตา สุคินตาเนาะ นี่อ่านจะไม่ออกนะเพราะว่ามันสลับกัน ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่จุดนี้นะคะ คือเป้าหมายของเรานะคะเราได้คิดไว้นะ ว่า เราอะ อยากเห็นเหมยแต่ว่าเรามาเช้ามากแล้วแต่ว่าวันนี้อะเหมยไม่มีนะคะไม่มีเหมยแดดออกนะคะก็เลยทำให้แบบ
แดดออก
อ่ะ
น้องถ่าย
ในเมื่อแบบเหมยไม่ออกแล้วก็รอแดดแล้วกัน
รอแดด
<laughs> รอแดดแล้วกัน จากที่เรารอ แดดก็ไม่ออกเหมยก็ไม่มา <laughs> บรรยากาศแบบได้เพียงเท่านี้นะคะ นี่บรรยากาศมุมสูงนะคะข้างล่างก็จะมีเสียง อ๋อเขาตัดหญ้า ปรับแต่งใหม่ ปรับแต่งให้มันสวยกว่าเดิมดูสองสาวนั้นสิ แบบทุกคนลงทุนมากเลยอ่ะ ถอดเสื้อแล้วค่ะ <laughs> นี่ทำอะไรนั่น กิ๊กค่ะกิ๊กค่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปอย่ายอมแพ้ สวยจัด <laughs> พากเสียงเขานี่ตลกดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go?
อะไร
ได้ภาพที่ตั้งไว้หรือยัง
ยังเลย
โล
ถ่ายมากี่รูปแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันแบบเฮ้ย
มีสวยไหม
แดดไม่ออกอะแดดไม่ออกมันเลยทำให้แบบเราถ่ายรูปไม่สวย
เรามาเช้าไปหรือเปล่า
ไม่ใช่เช้าไปหรอกมันคือแบบ อันนั้นอะ
โอ้เนาะ
ไปห้องซุ
ไม่ใช่
อีหอมอีหอมอย่าไหนนะ
ต้องไปถ่ายกำมาตาไปเอา
สวยสวย slow slow
กำ
slow motion
เฮ้ยมันกว้างกันไป
สวยมาก
เฮ้ยกูเก่งอ่ะ หนึ่งสองสาม
เป็นยังหลัง
หันไปข้างหลังเก่งกว่าเดิม
สว่างสว่างเอ้ยตรงมุมนั่นแหละแบบวิ่งมาวิ่งมา ว้า เหมือนออกกำลังกายเลย
จริงเหรอก็จะ เอาแบบเพ้อๆนะ
เอาโอเคโอเคเอาแบบเพอๆนะ
เพ้อแบบอนา ถ่ายหันโฟกัสอัน
อ๋อโฟกัสโอเคเดินมาเลย เดินมาเลย เหมือนนางออก
ไม่โฟกัสตั้งหลังเห็นนางเบอร์
มาวิ่งออกกำลังกายเลยทุกคน ตอนนี้เราแอบถ่ายวิดีโอสวยมากสวยมาก
ฮะ เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่ง
เอาถ่ายรูปสวยๆเลยวิ่งมาแบบอันนั้นเลย
สักวันเนี่ย
วิ่งมาเลย
ถ่ายวิดีโออะ
ไม่
โอเคเอาใหม่นะ
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้หน้าชั้นหลังเบอร์
เป็นไง
สวยมาก
เฮ้ยมาถ่าย จริงวะเนี่ยอ้าวเฮ้ย
แหม ไม่
ไป
เราเมื่อกี้เราถ่ายรูป
เฮ้ยสู้ได้ละ มาตั้งเหนือ นะคะก็ยังงามเหมือนเดิมก็ยังสวยเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็มาดูแล เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคนไม่มาเองเงียบเงียบ <laughs> ใช่มีแต่เราคนเดียวอ่ะทุกคนตอนนี้เราจะลองไปสั่งของกินดูนะคะว่าที่นี่อ่ะจะมีขายไหมเพราะว่าปกติเขาก็เปิดแหละแต่ว่าคนไม่มีไงจะดูกันนะคะว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วไปตั้งแต่มาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ
มีแต่เราอ่ะ
ถ้าตั้งแต่ตอนเช้ามืดไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็คิดกันไว้ว่าสี่สาวคิดกันไว้ว่า จะมาตั้งแต่เช้ามืดอะทุกคนว่าจะเห็นหมอกนะคะแต่ว่าวันนี้หมอกไม่มีนะคะตื่นมาก็คือไม่มีหมอกอะแบบเหลืองมาเลยนะ ว้าวความงาม โอ้ <laughs> โอ้ทำไมสวยขนาดนี้นะ จะสั่งของกัน น้องเหมยสั่ง เอาอะไรกะเพราเหรอ
อ่ะ
เห็นหน้าน้องเหมยนี่กะเพราเลย
ใช่เพราะว่าไปที่ไหนก็กะเพรากะเพรา
ทำไมจอเวทปะ อาจจะเซนจอ กะเพราหมู แวด แล้วก็มาพูดภาษาไทยแล้วก็ จะเซนจอแวดไหม โอเค วิดีโอเย่อ๋อมันชื่อว่าอะไรดีที่แพ้ อ๋อทำมีเงินเหรอ ไอ้หาไปอยู่ ของกินก็ จะมีอะแม่ อะตกอะไรแบบนี้นะคะก็ของกินก็ประมาณนี้เหมย
อ่ะ
มีอะไรแปลกหูแปลกตานี่ฉันไม่เคยเห็นเคยทำกาแฟชงเองไง
ชงเองใช่ไหม
นี่ชงไม่ได้เหรอหรือ
ชง
เมื่อกี้คิดว่าเป็นตู้เฉย
เขาปิดไว้ เขาน่าจะไม่ให้ใช้ไหม
ๆมันต้องหยอดเหรียญ10 บาท
อ๋อหยอดเหรียญมีเหรียญปะล่ะ
มี
ลอง
น่าจะโชย
เวใช่เหรอคุณเจเขายังไม่เปิดเลย
เนี่ย อ๋อเหรอ
ใช่โอเคโอ้เอาเบียร์ไปดื่ม <laughs> โอ้ยเบียร์หมดเลยมีแต่สปอนเซอร์อะ
ทำไมอ่ะเอาน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าอ่ะ เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ากับ ข้าวบ้าง ไม่ได้กินเพราะว่าเช้ามากมากิน โอ้น้องสั่งอันเส้นนี่นะคะไม่ใช่ข้าว
อันนี้ไม่ใช่ข้าวเดียว
เพราะว่ากินด้วยกันนั่นแหละแต่ว่า โอ้ยทำไมแบบทำไม่เป็นอ่ะแป๊บนึง ยาวไปถึงดาวอังคาร อร่อยมากทุกคน มากินข้าวด้วยกัน แล้วก็ชมวิวน้ำตกคือแบบ สุดยอด มาก ทุกคนมาดูรีสอร์ทกันรีสอร์ทที่น้ำตกเนี่ย บรรยากาศตรงนี้นะ สามารถมาจัดงานอะไรก็ได้นะนี่แล้วก็ในห้องอ่ะจะเป็นแบบนี้เฮ้ยทำไมแบบมีสองคนแล้วก็ส่วนอันนี้มันเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะสวนสัตว์ในเชียงตุงเรา ไม่มีที่ไหนแล้วมีแต่ที่นี่แหละ แต่ว่าสัตว์อ่ะมันก็ไม่มีเยอะนะคะ ตัวเนี้ยน้องว่าจะแพงมากเลยนะมันตัวใหญ่มากอะหมีอ่ะหมี พัว เบะเบียน โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ถ้ามีหมีอะตีนะนู้มีอีวอกกันเนี่ยทั้งพวกนะ
อันนี้เป็นของข้างหลัง
อันนี้คือกล้วย เอ้ย กล้วยก็คือลิง
ลิงอ่ะ หันดิดิ
ตัวใหญ่มากเลยหมี
อ๋อเมนอ่ะนู่นนู่นนู่น อยู่ในของนะ
อ๋อ
ให้มันกินกล้วยหน่อยเมนนะ เมน
เฮ้ยฉันกลัวว่ะรู้สึกแบบขนาดอยู่ไกลๆเนี่ยฉันยังกลัวเลย
นี่มันที่สร้างจ้าน่ะ
มาพูดมันเนาะ อันนั้นก็คือเมนนะคะ มันชอบแอบอ่ะตัวเนี้ย ไม่เห็นอ่ะฉันไม่เห็นตัวมันเลย ออกมาสิ โอ้โห ทำอะไรเนี่ย คุณทำอะไร ฮะ ไม่ตอบ หยิ่งนะเราอ่ะ
ลิงเป็นผี
หยิ่งนะเราอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
นี่นกเนี่ย นกเขียวเนี่ย
อ๋อ เราก็ไม่เห็นนะ
อันนี้สวยนิดนึง อู้น้องว่าตัวนั้นน่าจะแพงมากเลยนะ ตัวใหญ่มากเนาะ ขนาดในพม่ายังไม่มีเลยอะเหมย ตัวนั้นอะ
จริงอ่ะ
กูแบบนี้แน่มือเมื่อนะ เอามาหู้เนี่ย เราไม่ได้ไปดูเนาะ นี่คืออีลิง ว้ายสัตว์เอ้ย ไม่เห็นเลย
ไม่หนูบอกว่ามานี่แล้ว ตกใจ
น่ากลัวมากเลย
ใช่
น้องกลัวจริงลิงเนี่ยกลัวจริง บ๊ายบาย เพื่อนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนมันจะมาออกมาได้เลยอะ
เฮ้ยดูทรงผมมันแต่ละตัวสิ
เท่อะ ไปเลยไป จัดซะ เจอกันแค่แป๊บเดียว เราก็ต้องแยกย้ายกันอีกแล้วนะคะ กับน้องหอม แต่ว่าน้องบัวแก้วนี่เจอบ่อยแล้วน้องหอมนี่โผล่หัวออกมา
น้องหอมอยู่ไหน
อยากจะถามอะไรนิดหน่อย
ว่าอะไร เพราะอะไรนะ
อีบัวแก้ว
เฮ้ยยี่ไม่ได้
อีไม่ใช่ น้องบัวแก้วพูดผิด
น้องโอเค
โผล่หัวออกมาตรงนี้
เชียงตุง
เดี๋ยวจะมีอะไรถามนิดนึงประเด็นขึ้นมานะ
อ๋อ
ดูแบนไม่ใช่ ทำไมหน้าสุดำหนาเสียอันนี้น่ะ
ไม่มีแสง
ถ้าหน้าดำอยู่ไม่ว่าหน้ากูนั่น กับอุ้ย ติดไม่ติด ก็ไม่ได้สว่างอะไรขึ้นหรอก
ไม่ช่วยอะไรเลย
เหมือนเก่าอ่ะ
เหมือนเก่าอ่ะ
เราต้องชิดมาตั้งหลังอินกันนะ
อะไรอ่ะโอเค
เนี่ย
ช่างมันเถอะ
คือจะบอกว่า มีประเด็นในใจว่าอยากถามว่าสองคนทะเลาะกันเหรอ
เปล่ารักกันจะตาย
<laughs> จุ๊บกันโชว์หน่อย <laughs> โอเคก็คือทำไมแบบเลิกทำ YouTube กันแบบไม่ถ่ายคลิปเลย ทุกคนคิดถึง VFC โอ้โห ถามมาว่าทำไมน้องหอมไม่เจอน้องหอมเลยไม่น้องไปแก้วทำไมไม่ทำคลิปเพราะอะไร
ก็คือว่า จะว่าไงดี
เวลาไม่ตรงกัน
ตอนเราสมัคร ตอนเราสมัครอีเมลแรกๆอ่ะเราใส่เบอร์พม่าไปไง
ใช
ที่นี้แล้วพินมันไม่มา
เราก็เลย
เราก็ มันจะต้องทำใหม่หมดเลยอ่ะเราก็เลย ไม่อยากทำแล้ว
ไม่อยากทำแล้ว
เหรอ
<laughs> มันจะต้องเริ่มใหม่หมดเลย
แล้ว อีกอย่างสองคนจะเวลาไม่ตรงกันหรือเปล่า เพราะว่า
ใช่
ต่างคนละหมู่บ้านเนาะ
อันนั้นก็อีกเรื่องนึง
ใช่แล้ว
ใช่ แล้วก็แบบไปไหนแบบนี้ก็
ไม่ค่อยสะดวก
คนละสไตล์ไหม จะเป็นคนละสไตล์ไหม
สไตล์อยู่นะเนาะ
ใช่
สไตล์เดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เลย
อ๋อ
เพราะ
อีกคนน้องพวกแก้วจะ
ทะเลาะกันบ่อยมากเลย
เหรอ อีกคนน้องพวกแก้วจะเป็นสไตล์ไหน อยากทำแบบประมาณไหนทำคลิปอะ
หวานหวาน
โอ้โหอะไรเลย ก็คือท่องเที่ยวอะไรแบบนี้แหละ
อ๋อ
ไม่มีอะไรมาก
น้องหอมล่ะ สไตล์อยากจะแบบ ทำยังไง
เราก็เที่ยวนะ
ตอนนั้นไงตอนนั้นแบบความคิดในใจไงว่า
แต่ว่าเราถ่ายอะไรไปนะ แล้วเรื่องอะไรก็ไม่รู้ถ่ายแบบนี้สิถ่ายแบบนี้สิเออ
อ๋อ คนหนึ่งจะออกแบบลุยๆใช่ไหม
แล้วมันก็ไม่ตรงกัน
อีกคนหนึ่งจะออกแบบเอาแบบธรรมดาก็ได้อย่างเนี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
มันก็จะไปกันยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าทุกคนก็แบบ ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนอะอย่างน้อยมันแบบ มันไม่เหมือนกันหรอก มันจะ คนหนึงจะเป็นอีกแบบนึง คนหนึงจะเป็นอีกแบบนึง มันก็มีแบบ พูดกันแบบนี้มันก็มีอยู่แล้วแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบทำยากนิดนึงใช่ไหม บางหน้าบางหน้า บางหน้าแก <laughs> นั่นแหละ คนหนึงจะไปอีกแบบนึง คนหนึงจะไปอีกแบบนึงแบบนี้ก็ไปยากนิดนึง แล้วอีกอย่างก็พินก็ไม่มา ใช่ไหม
ใช่
คือแบบ ตอนนั้นซูสร้างช่องก็เร็วเลยเนาะ
ทำคนเดียวหมดเลยเนาะ
ทำคนเดียวหมดเลย ก็เลยมีปัญหานิดหน่อยนะคะ
ประสบการณ์
ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วมีปัญหานิดหน่อยก็เลย
ก็ไม่รู้ครั้งข้างหน้าอาจจะทำก็ได้ไม่รู้
อ๋อตอนนี้ก็
พักไว้ก่อน
ท้อแท้นิดหน่อย เพราะว่าไม่ได้พินนะคะ ก็เนาะ คอยให้กำลังใจอย่าลืมสองสาวนี้นะเฮ้ยบอกด้วยสิ อย่าลืมมิล่ะ เดี๋ยวสองคนมาฝากหน่อย
บอกไป
บอกสิ
เอาโผล่หูไหมหน่อไม่เห็นหน้าเลย
อ้าว
มา
ก็
ขนาด
สมจริง
แบบนี้แสงมันเข้าดีไงปวดโหดิหน้ามันจะมืดนี่ใช่ไหม
ฉันไม่เห็น อีกแล้ว สวยอีกแล้ว ไม่มืดโผล่มาเลย
มืด มืดเถอะมืด
มืดเลยอ๋อมันอยากสวยคนเดียว
แบบนี้แหละสวยแล้ว
ดูหน้าฉันด้วย
หน้าเธอสวยแล้ว
<laughs> นะ
มาค่ะ
นะ
ขาวเจ้า
ฝากเลย
ไม่รู้จะฝากอะไร
ฝากเลย
ฝาก
ฝากว่า
ไม่มีอะไรติด
ช่องฝากช่องใหม่ไหม
อ๋อช่องใหม่อ่ะช่องใหม่
<laughs>
มีที่ไหน
<laughs>
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อ คือแบบฝากแบบ ไม่ให้ FC ลืมไง เงียบ
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พูดสิ
ค่ะ ค่ะ
ข่าว
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่า พี่ FC แบบรอติดตามน้องๆด้วยนะ แบบวันข้างหน้าอาจจะได้ทำช่อง เอ้ย ฉันต้องสอนทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ใช่ต้องสอนเรา
โอเค เฮ้ย พอ น้องหอมจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ขอตัวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้ดังใจนะ
บ๊ายบาย
เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าแบบถ้าแดดไม่ออกก็เหมยต้องมา แต่ว่าอันนี้
มา
มืดหมดเลย <laughs> เหมยก็ไม่มา แดดก็ไม่มา
แดดก็ไม่ออก
เราก็อุตส่าห์ตื่นเช้าโทรหาทุกคนหมดเลย
สุดๆใช่ ใช่
ใส่เสื้อกันหนาวมาตั้ง
สุดท้าย
นานเลย
ใช่ ยังกลับจะไปเกาหลี <laughs> แต่งตัว โอเคนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ
ทำไมพูดเร็วจังเลย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ